สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราอยู่ ฮือวิงกา กำไรเงิน
อย่าซื้อแล้วมันสิหมด
แม่นบ่มีเงินก็เลยบ่ได้ซื้อนะ ปกติบ่เหลือเด้อเงินจะเป็นนี่นะช่วงนี้ซับจาง พี่น้องตอนนี้เราอยู่จังหวัดต่างจังหวัดเรามาซื้อของ ช้อปปิ้ง อากาศดีมื้อนี้
ซื้อลูกชิ้นปิ้ง
กินลูกชิ้นปิ้งเนาะ คือบ่มี ถ้าไปซื้อหยังบุ ไปเบิ่งก่อน
พี่อยากผม
เบิ่งพี่น้องเขาจะซื้อหยังบ่รู้ มานำพี่เพิ่น ซื้ออิหยัง2 ยูโร นี่บ่แซ่บจะไปซื้อเด้อ
ยำยำยำ
พี่น้องขนมเขา
บ่แซ่บหลายซุมื้อนี้
อันเขาสินิ่มๆในถุงเขาจะอยู่ห่างเขาจะนิ่มๆๆ
อาหารไทย
ไม่ใส่
นั่นดิ
ไปเบิ่งบ่เฮายากยากทำทายากเบิ่งก่อนนะ เอาเบิ่งอาหารไทยพี่น้องร้านอาหารไทย ใส่เบิ่งจั่งใดคือรู้อาหารไทย
เขียนป้ายไทย
ใส่
นั่นกระดาษขาวๆนั่น
ขาวๆไทยรั่วกัน ไปเบิ่งกันเขาขายอิหยัง
ซื้อปอเปี๊ยะ
กินได้โอ้ เมนู8เมนู9เบิ่งกันเบิ่ง ปอเปียะไหม แซ่บแซ่บ ข้าวผัดโอ้ยหิวข้าว <laughs> เบิ่งเขาเจ้าขายมูสติกาคือมีมูสติกาเนาะ
โปรตุกา
แม่นติ
มาแกง เป็นไงดีวะ
ขายอะไรน่ะ นี่5 ยูโร ปวดลูกกามันแกกันว่า กันว่ามูสติกาคือสิมีหยังดอกวะ เขาขายกิโลละเท่าไหร่นะ เป็นคนเวียดนามติ คิดว่าคนไทยหั่นล่ะ นั่นเด้ ร้านไทย คนไทยขายหมากไม้นำ บ่รู้เพิ่นขายอิหยัง